<laughs> กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมกล้องหน้าใส่บ่ได้พี่น้องกล้องหน้าใส่บ่ได้
เอา เป็นหยัง
โอ้ยกล้องหลังใส่บ่ได้ครับกล้องกล้องหลัง
เอามันคือแตก
แตกเบิดจังวะเตตันเล่นคักยังวะโอ้ถึงเตตันเล่นงานคักยังวะพี่น้องเอ้ย
อ่า อันนั้นของเรา
สวัสดีพี่น้องป้องไปเพื่อนสบู่ทุกคนนะครับเด้อ
จ้า
โอ้ยเจ้าเสียไปใส่สองสามมื้อว่าหั่น
ใส่อยู่ห้อง
อยู่ห้อง
จ้า
อิหยังกองแกงกองแกงกันนะ โอ้ยเจ้ายามันเสียบ่เดี๋ยวนี้โอ้เตตันล็อกแห้งเลยลูกเจ้ายามันเสียบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งว่าอิหยังนั่นอีหยัง
อืม ไปเอากุญแจมานำจ้ะ
อิหยังเจ้าสิเป่านกหวีดนำเขาบ่เดี๋ยวนี้
มาแล้วมาแขวนไว้ซื่อ
แขวนไว้จังได๋ซุ
จำเป็นยังเป่าอ่ะ
บ่แม่นซุมื้อซุมื้อนี้เจ้าฮู้บ่สิทธิและเสรีภาพพู้นเด้
ก็สิทธิเสรีภาพมันก็ต้องจั่งซั้น
โอ้ย เออจั่งซี้ค่อยแจ้งแหน่ สิทธิและเสรีภาพตอนนี้เขาย่างไปเขาว่าเป่านกหวีดไปนำแหน่ เอ้ยไตตันไม่เอาปิดแรงลูก สิทธิและเสรีภาพเลยครับผม ฮู้บ่เขาเขาเป่านกหวีดเพื่อหยังตอนเนี้ย เอาเขาแสดงสิทธิและเสรีภาพเนาะโอ้ยน้อลูกเอาถือไว้ก่อน เดี๋ยวจัดการกับลูกก่อนแป๊บนึง
อ่า อืม อ่า พี่ โอ้ย
พี่โอหยังอยู่น้อในปากก็ได้อิหยังอยู่ในปาก
จ้า
โอ้ยเอาหยังไปใส่ในปาก
ใส่
โอ้
เกี่ยวน่ะ
โอ้เขี้ยวเฮ็ดเขี้ยวเอออย่าเพิ่งตัดเล็บไว้จั่งซั้นก่อนเดี๋ยวเขาสิจัดการให้ดอก
อู้ยบ่ตัดมันก็ดำแล้วจ้า
เออก็เพิ่นบ่ว่าอย่าเพิ่งตัดเพิ่นว่าปล่อยมันยาวๆก่อนพุ่นน่ะเพิ่นสิแต่งให้อย่างงามเลย
ยาก
แต่ ตอนนี้เขาประกาศสิทธิและเสรีภาพอีหลี
มันก็ต้องเป็นจั่งซั้นล่ะจ้า
คือนอนดึกแต่พี่โอพุ่นน่ะนอนดึกจั่งใดเพิ่งตื่นผู้นี้บ่ทันได้นอนอยู่
นี่
ผู้หนึ่งน่ะบ่ทันได้นอนอยู่
จ้า
ก็เลยเพิ่งตื่นแล้วผมบอกบ่ทันจบ ไอ้ไอ้ อันลูกกุญแจนี่เจ้าเจ้าคือเอาไว้หลายแท้ ตัวนี้กุญแจหยังนี่สามเหลี่ยมนี่
อันใด
กุญแจหัวบ่นี่
จ้า
มันเปิดได้บ่หัวน่ะเปิดได้ตัวเนาะ
ไปได้จ้ะ
นี่กุญแจห้อง แม่นบ่ เฮ็ดเสียเด้อีกลูกหนึ่งอยู่นำพี่ชอนพุ่นเด้สิบอกให้
เอาไปอยู่นำเลาเฮ็ดหยัง
โอ้ย อยู่นำเลาตัวเนาะ
ข้อยเช่าเขาเช่าให้ข้อยก็ต้องเป็นของข้อยแต่สิไปอยู่นำพี่ชอน
เราเราลืยืมไว้ก่อนแล้วว่ะ
เอ้าสิมายืมเฮ็ดหยังของ
โอ้บักกะโลงคอควายบ่นี่
ผู้อื่นเขาก็บ้าเขาว่าสำคัญอิหยังเป็นหยังเอาไว้ตัวถือเฮ็ดหยัง
บักกะโลงคอควายบ่นี่
ข้อ กล้วยนั่นล่ะ
<laughs>
เอามาแขวนไว้
นี่อิหยังไม่บอกคุณครูลูก ปิกาจูมันจะใส่ปิกาจูเจ้า มีเฟ้นกินมีปิกาจูคันคันพ่วงนี่เสียนี่ คันเบิดพ่วงนี่เสียเฮ็ดจังได
โอ้ยบ่ได้แล้ว
บ่เบิดพ่วงนี่มีหยังแหน่
บ่ให้เสียจักเทื่อเนาะเจ้าเว้าแล้วเสียโลด
ฮะ มันแม่นบ่
แม่น
แม่นบ่ คันอ้ายเว้าคือสิเสีย
เป็นประจำตัว
ฮะคันอ้ายทวงเสียเลยว่าจะดิ
จั่งซั้นล่ะ
เจ้าฮู้ว่าพี่นางบ่ได้อยู่นี่
เป็นหยัง
พี่นางอยู่พุ่นแล้ว
โอ้ยเราไปขอนแก่น
แน่คือฮู้
จะบอกไปมื้อเช้านี่เด้ไปอบรม
โอ้เออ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 
จ้า
พี่นางบ่อยู่เด้นี่
จ้า อยากนอนเลย
อยากนอนนี่เฮาวันเพิ่งนอนตื่น
มาขอ มาขอเขาแล้วกินจ้ะ
มาขอข้าวแล้วกินบอกเพิ่นแหน่
มาขอเขาแล้วกินจ้ะ น่าบ้าง
<laughs> เอาออกเลยในแขวนะ มันเหมือนแนวอมเลย
ว่า
นอนรับลงหันนั่นกลืนลงคอเลยเด้
อืม
ยินบ่ล่ะ กลืนลงคอเลยเด้ นอนรับลงหันนั่น <laughs> เบิ่งในแขนมีหยังแหน่ใส่แหวนแหวน
สิเบิ่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
บ่แม่นแหวนค้อยค้อยอันนั้นเจ้านั่นตัวใดแหวนค้อยอันนั้นเจ้าแหม
แน่ เป็นหยัง
เอ้า ข้อยอยากเห็นอีหลี
มันเป็นหยังล่ะแหวนข่อยมันเป็นหยัง
เอาจั่งซี้เว้าเรื่องแหวนค้อย ตัวนี้แหวนหยังตัวนี้
ก็นั่นล่ะแหวนข่อย
แหวนค้อยแล้วตัวนี้หยังแหวนหยังนี่ แหวนรุ่น
แหวนรุ่น
แล้วตัวนี้แหวนหยังแน่คือมีมุกบัดนี้ มื้อนั้นก็บ่มีมุก
คือว่าบ่รู้
ฮะ บ่มื้อนั้นบ่มีมุก
มีแหล้วเนาะบ่มีจั่งใด
เอ้าบ่แม่น
มาเว้า
บ่แม่นแหวนค้อยเพชรเจ้าว่า
แหวนคอยแหวนเพชร อืม อิหยัง
อิหยังดอก อิหยังอันเหลื่อมๆเจ้าเก็บเบิดซุอย่างเนาะ
อ๋องาน
มันบ่แม่นอันแนวหลุดจากเสื้อผ้าเขามาซักมันหลุดออกไป
ก็นั่นล่ะกระดุม
กระดุมแบบแท็บ
เอิ้นงาน
อันนี้
มันมากินข้าว กินข้าวเอาแล้วก็ได้
มื้อใด เอาถือไว้กันไปเอาเงินให้กันหั่น
เงินอยู่ในมือเด้
บ่แม่น
แม่นล่ะเนาะแบงค์ร้อย
เออไม่บอกหรอกลูกอยู่เฉยๆที่ล่ะอย่าดื้อที่ล่ะ เอากัน ใส่ ใส่จักสิบมื้อเด้อ
โอ
ร้อยหนึ่ง้
ย ใส่สิบมือพนักร้อยเดียวจะเขาอาจารย์หาสิบบาทน้ำอีกขวดหนึงเป็นหกสิบ
ใส่จักสิบมื้อเด้อ
นี่ค่ะได้คาบเดียวมันแล้ว
นี่คาบเดียวพอได้ สิบมื้อตัวเนาะ
เออ
กับมื้อละสองบาทเนาะไปโรงเรียนจะได้มาจักบาท
ข่อยใหญ่แล้วมันผู้เฒ่าสวัสดีค่ะ
โอ้ยว่าน้ำเพิ่นนี่ที่เราจะไปสิได้คอนเสิร์ตคอนชมคอนเสิร์ตนั่นบอกเพิ่นโปรโมทเพลงให้นำในที่นางฟ้าสังขยานั่น
กินข้าวแล้ว นะคะ โปรโมทก็มีโปรโมทอยู่แล้ว
เอ้า
ออกโทรทัศน์อีหยังปานนั้นแล้วโอ้ย
นี่นะ โทรทัศน์ทางไหน
เอา นี่หันร่อง
ในขอบคุณเพิ่นแล้วบ่นี่
ขอบคุณแล้ว
บ่โอ้ยไปแล้วพี่น้อง
ร้อยแล้ว โอ้ซื้อน้ำกิน
<laughs> หิวข้าว หายไปลอยหนึงครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสู่ทุกคนครับผมสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้เป็นมื้อไหว้ครูแล้วพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยยังว่าถือปิดกั้นคักยังว่า Facebook ปิดกั้นทุกอย่างนะครับผมปิดกั้นเบิดทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อยาก มีของมาแจกเด้คนเบิ่งหลายๆจังซี่เนาะ ถ้ามีของมาแจกสิพ่อแม่พี่น้องมันก็สิ ได้หาคนมาเบิ่งมาติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเนาะงานกล้องวงจรปิดเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามเฮา นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้ออย่าลืมกด Subscribe คนที่อยู่ใน Facebook อ่าและคนที่อยู่ใน YouTube นะครับผมคนที่อยู่ในช่อง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับผมจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับผม วันนี้พี่น้ำมาอยู่พี่น้องพี่น้อง เนาะสวัสดีเจ๊น้อยสวัสดีเดี๋ยวผู้ใดคอมเมนต์มาผมจะอ่านก่อน คุณพิรยานะครับผมในปากมีอย่างน้อคุณทิพวรรณนะครับผมเพิ่นว่าคือนอนดึกแท้พุ่นว่าคุณทิพวรรณเพิ่นว่านอนแม่พี่โอดึกแล้วพุ่นว่า คุณ นงนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีฟ้าลิขิตด้วยนะครับผมน้องว่าทำไม หน้าเป็นอะไรคะว่าซั่นคุณทิพวรรณนะฮะอาจารย์เว้า และเสียโหลดว่าซั่น <laughs> อ่าคุณแม่ยังสวยนะครับผมน้องโอยังงามคือเก่านะครับผมเนาะคุณเพนลอรี่นะครับผมสวัสดีนำนะครับเด้อคุณทิพวรรณนะครับเนาะก่อนนอนเด้อครับพี่โอว่าซั่น ฝันดีครับผมฝันดีเพื่อสุผู้ทุกคนนะครับผม เนาะคุณชนะการนะครับผมสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีนะครับผมเนาะคุณเจ๊น้อยนะครับผม บ้านอ้อนะครับผมสวัสดีนะครับผมคุณแม่ยังสวยขอบคุณสำหรับ หัวใจมากนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ฝากกดติดตามนำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมเพจตึกปิดกันเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม